ฮ่าวันนี้ไม่มีอะไรทำเลย ทำอะไรต่อดีนะ อืม ฮ่า อืมเอ๊ะ เอ๊ะ เอ๊ะ เมื่อกี้อะไรอ่ะ เอ๊ะคนเหรอ เออ ไม่ใช่นะ เออ เออเอาเป็นว่า ลงไปช่วยก่อนดีกว่า นี่คุณคะ ได้ยินไหม อ่าปล่อยไว้แบบนี้ไม่ได้ด้วยสิ อืม งั้นพาไปที่บ้านก่อนแล้วกัน ว่าแต่เขาคนนี้เป็นใครกันนะ สวมหน้ากากซะด้วยสิ อืม หวังว่าจะไม่ใช่คนไม่ดีอะไรนะ อ่ะถึงห้องแล้ว เอองั้น เออพักเขาไว้ตรงนี้ก่อนแล้วกัน อืม ช่วยไม่ได้แล้วนะ ขออนุญาตถอดหน้ากากนะคะ เอ๊ะ คุณอควาเหรอ งั้นเรื่องสายพันธุ์พิเศษของคุณอควาตอนนั้น คงจะหมายความแบบนี้เองสินะคะ อ่าไม่คิดว่าจะได้เจอมังกรอีกครั้งนะเนี่ย นี่มันก็ตั้งนานแล้ว อืม เอายังไงดี เอ่อ เอาเป็นว่าไปหาสมุนไพรก่อนแล้วกัน เดี๋ยวกลับมาใหม่นะคะ คุณอควา